ครับผมชื่อนายสุภชัยสุขพร้อมอยู่บ้านเลขที่ 5 หมู่ที่ 8 ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับก็ผมทำเป็นสวนเกษตรทฤษฎีใหม่อะครับผมไร่นาสวนผสมก็มีปลูกข้าวปลูกไม้ยืนต้นผักสวนครัวครับผมในการเพาะปลูกของผมอะไม่ได้พึ่งพาสารเคมีเลยปุ๋ยเคมียาเคมีไม่ได้ใช้ครับ ผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับเมื่อก่อนบ้านผมนี่จะเป็นที่นาอย่างเดียวปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็น 30 30 30 แล้วก็ 10 ครับ 30 แรกผมเป็นแบ่งเป็นที่นานะครับ 30 ที่ 2 ก็คือเป็นไม้ยืนต้นผักสวนครัวนะครับ 30 ที่ 3 คือบ่อน้ำเอาไว้ใช้ในยามหน้าแล้งหรือน้ำเค็มนะครับผม และส่วน 10 สุดท้ายก็คือเป็นที่อยู่อาศัยครับ
อยากให้เล่าที่มาของตัว TT ให้หน่อย
อ๋อที่มาของตัว T นี่ตอนนั้นที่ผมออกแบบตัว TT นี่มาคือ TT ถ้าเสิร์ชไปใน Google ดูเขาบอกว่า คำว่ามันย่อมาจากคำว่าเป็นต้นเนาะ
ค่ะ
ผมก็ใส่สีน้ำเงินลงไป
ค่ะ
พระมหากษัตริย์เป็นต้นแบบของพวก อันนี้ก็คือจะเป็นทับทิมสยามนะครับก็คือจะมีน้ำตาลดัชนีน้ำตาลต่ำกว่ากข43อีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ จะมีประโยชน์คือกาบ้าที่สูงวิตามิน A B C อยู่ครบนะครับ อันนี้เป็นข้าวขัดขาวแล้วไม่ใช่ข้าวกล้องนะครับ ครับผมขัดแล้วที่เห็นเป็นสีส้มๆนี่คือวิตามินกลับไปอยู่ที่เม็ดข้าวครับผม
ค่ะ
ครับ
ต่อกันเลยอันนี้
อันนี้เป็นข้าวเหนียวหอมแม่โจ้นะครับผม
ค่ะ
ก็คือ ได้รับการตอบรับจากลูกค้าว่ามีข้าวเหนียวไหมมีข้าวเหนียวไหมผมก็เลยไปหาข้าวเหนียวมาเพื่อจะมาปลูกที่จังหวัดนนทบุรีแต่ทำไมถึงได้เป็นข้าวเหนียวหอมแม่โจ้เพราะว่า
ปลูกที่นี่ ค่ะ
ทานข้าวเหนียวทั้งทีอ่ะก็อยากได้ความหอมด้วยเนาะก็เลยกลายเป็นข้าวเหนียวหอมแม่โจ้ครับ
ค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยตัวนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ข้าวกล้องกข43นะครับผมก็ประโยชน์ก็คือจะมีน้ำตาลดัชนีน้ำตาลต่ำนะครับแล้วก็เป็นข้าวกล้องก็แก้เหน็บชงเหน็บชาได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วต่อมา
อันนี้ก็เป็นข้าวขาวกข43แต่ว่าของผมจะไม่ขัดขาวมากเพื่อที่ให้วิตามินมันอยู่เยอะๆนะครับผม
อันนี้ ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะ ผู้บริโภคที่สนใจอาหารสุขภาพนะคะ เพราะว่าทางเกษตรกรของอำเภอบางใหญ่เรานะคะ ปลูกเองนะคะ สีเอง บรรจุภัณฑ์เองแล้วก็จำหน่ายเองนะคะ ตั้งแต่แปลงนาถึงตลาดนะคะ ถึงผู้บริโภคแล้วก็สินค้า ตามคอนเซปต์ค่ะ
ปลูกด้วยใจใส่ใจทุกรายละเอียดครับ
ค่ะ